ครับก็จากประสบการณ์ของผมที่ใช้เลเซอร์มาเป็นประมาณ 10 ปีขึ้นไปนะครับก็เราก็ได้ใช้เลเซอร์ทุกรูปแบบนะฮะตั้งแต่เลเซอร์รักษาเรื่องของเม็ดสีนะฮะปรับผิวให้เรียบนะครับจนณปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาเลเซอร์มาถึงกับเลเซอร์ที่กำจัดเรื่องของไขมันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการดูดไขมันนะครับซึ่งผลข้างเคียงของการดูดไขมันก็คือคนไข้อาจจะต้องพักฟื้นนานนะครับเป็นแผลหลังทำซึ่งอาจจะไม่สะดวกกับคนไข้นะครับปัจจุบันเนี่ยได้มีเลเซอร์ที่ดีมากเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการฆ่าเซลล์ไขมันได้เต็มที่เลยนะครับโดยการใช้พลังงานคลื่นไดโอดเนี่ยลงไปใต้ผิวหนังแล้วก็ทำให้เซลล์ไขมันเหล่านั้นเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ค่อยๆขับถ่ายออกไปจากร่างกายนะครับซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนไข้คือหลังทำคนไข้เนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลยนะครับใช้เวลาได้น้อยมากนะครับเทคโนโลยีตัวนี้ชื่อว่า SculpSure นะครับใช้พลังงานไดโอดเนี่ยเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นนะไขมันเนี่ยสามารถสลายภายในครั้งเดียวเลยนะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากครับ